พุทธังสรณังกัจฉามิ หมายถึงพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ให้เรานำทางเดินไปตามพระองค์ท่าน ธัมมังสรณังกัจฉามิ ก็ ท่านตรัสรู้แล้ว แล้วก็มีธรรม ธรรมะของที่อยู่ใน ที่คำสั่งสอนของพระองค์นั่นแหละ พระธรรมอยู่ในตัว ของของของข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะน้อมจิตตรงนี้เข้ามา สังฆังสรณังกัจฉามิ หมายถึงว่าสาวกทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่สำเร็จ ผลนิพพานน่ะคือพระสงฆ์ตรงนี้ก็น้อมมาครูบาอาจารย์ มารับฟังท่านเทศน์ท่านอะไรอย่างเงี้ยครับผมน้อมใจเข้ามา แล้วจิตใจเราเนี่ย จะดีหรือไม่ดีเราวัดอยู่ที่ใจคือน้อมใจเราเข้ามา น้อมใจเราเข้ามาว่าใจเราทุกข์ไหมใจเราสุขไหมวันนี้เราเป็นไงบ้าง ก็มองจากสายตาภายนอกมองไปธรรมชาติ มองมาข้างใน ว่าใจเรามันทุกข์มันร้อนไหม ก็แค่นี้แหละถ้าใจเราทุกข์เราก็รู้ว่าที่มาของทุกข์ คือ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่มาของมันอยู่ตรงไหนทุกข์ เราก็อดทนอดกลั้นแล้วก็พยายามแก้ไขมันค่อยๆแก้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด ถามทุกอย่างถามตัวเองอยู่เสมอผมถามตัวเองอยู่เสมอนะ คือเล่าให้ฟังไม่ได้มาสอนใครนี่แหละ ถ้าเราไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่อะไรเนี่ย ก็ได้ปล่อยวางวันละนิดวันละนิดวันละนิดเนี่ย ก็จิตแจ่มใสแล้วครับผมอืม เขาเรียกว่ารูปกับนาม อืมกายกับจิตก็แค่นี้แหละครับผมก็ดูมันให้เท่าทันมันอะแค่นี้ก็โอเคแล้วครับสวัสดีครับ